โรงเรียนของหนู มีภูมิดี
สวัสดีครับ ชื่อสุมิตชัย ศรีจันดีครับ ครับ ผมขอโอกาสพูดถึงเรื่องโรงเรียนของหนูครับ โรงเรียนของหนูเป็นโรงเรียนที่สอนเรื่องการลดกิเลสโดยตรงครับ แล้วก็เน้นการแก้ไขที่ตัวเองเป็นหลักครับ และประโยชน์ที่ผมได้รับจากการเข้าร่วมเรียนในโรงเรียนของหนูก็คือ เราได้มีโอกาสได้ส่งการบ้านและได้ฟังการบ้านของเพื่อนพี่น้องในโรงเรียนของหนู แล้วก็เราก็นำความรู้ที่เราได้นั้นไปฝึกในชีวิตจริงของเราครับ จากการบ้านของเราเองและของพี่น้องในห้องเรียนของหนู และสิ่งที่ได้ผลจากการฝึกปฏิบัติจริงของเราก็คือ เห็นการเปลี่ยนแปลงของชีวิตที่มีความเจริญฝึกในเรื่องต่างๆ เจริญไปในด้านที่ดีครับ ที่ดีขึ้นทำให้ชีวิตเรานั้นปัญหาลดลง และทุกข์ต่างๆที่เคยมีก็สามารถถูกแก้ไขไปได้ครับ ด้วยความรู้ที่ได้เรียนมาจากโรงเรียนของหนู มีครูที่มีสัมมาทิฏฐิเป็นผู้ที่ให้ปัญญาทำให้เรามีชีวิตและมีความเจริญก้าวหน้าในทางที่ดีขึ้นครับ
คอยที่นำทาง